สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นเรียกได้ว่าคลิปมอเตอร์ไซค์คลิปแรกของผมเลยนะครับ ก็วันนี้ต้องบอกงี้ก่อนว่าใครที่รอคลิปมอเตอร์ไซค์ที่แบบกล้องติดหมวกอะไรเงี้ย คือผมอะสั่งอุปกรณ์มาแล้ว สั่งตัวสายไมค์มาแล้วจาก Lazada นะครับ เหลือตัวที่ติดจมูกอย่างเดียว หลังจากของมาส่งปุ๊บผมก็จะติด เข้ากับหมวกของผมที่ข้างหน้านี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ วันนี้ผมก็ออกมาข้างนอก เรียกว่าวันนี้มาแวนแล้วกัน แล้วผมก็มาเสริมหล่อผู้ชายเราด้วยในวันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวพี่อาร์ตคีรอสเนี่ยจะมา ผมขี่จากพันท้ายนรสิงห์มา เมื่อเช้าประมาณ สิบเอ็ดโมงเกือบ สิบเอ็ดโมงครึ่ง คือแม่งแบบเมื่อเช้าเกือบจะไม่ได้มาเพราะว่าฝนมันตกไว้พยากรณ์อากาศวันนี้เขาบอกว่าน่าจะฝนตก ให้พี่อาร์ต recheck อีกทีหนึ่งซึ่งฝนมันมาตอนช่วงเย็นก็เลยโอเคอะสรุปตรงลงมติกันว่าออกมาแล้วกันก็ขี่มาจากที่นู่นพันท้ายนี่ผมอยู่ที่วิภาวดีรังสิตนะครับอยู่ที่ปั๊มเมโซอยู่หน้าปากซอยคอนโดพี่อาร์ตเรานั่งรอพี่อาร์ตอยู่ผมสั่งกาแฟกินไปข้างในแล้วนะครับผมยังไงวันนี้เดี๋ยวจะไปไหนกันเดี๋ยวไปรอชมกันเลยนะครับผมจะพาไปเรื่อยๆแต่ก่อนอื่นตอนนี้เราคงเข้าร้านกาแฟก่อนผมร้อนมากๆร้อนแบบร้อนสุดๆเดี๋ยวคงจะต้องไปนั่งกินจิบกาแฟกินก่อน กลายเป็นคนติดกาแฟตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วเมื่อเช้าผมตื่นเช้ามากนะฮะ โอ้วันนี้เหนื่อยเหนื่อยแต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog นี้นะผมยังสัญญาครับว่ารออีกสักหน่อยเรื่องคลิปมอเตอร์ไซค์ผมรู้ว่าผมสัญญากับกับใครไว้หลายๆคนแต่ว่าคลิปมอเตอร์ไซค์กำลังจะออกมาเร็วนี้ผมแค่รอของมาส่งของมันยังไม่พร้อมผมเลยไม่สามารถที่จะถ่ายได้ตอนนี้นะครับยังไงวันนี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้มากที่สุดเนาะ เจอกันครับนี่ในที่สุดก็ได้แว้น เก็บภาพรถไว้ก่อน เช็คชื่อ ดูโอสีไตรเลย อย่างเท่ พี่อาร์ตมาแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอตัวเดินทางกันต่อนะเดี๋ยวผมจะไปรับบอยแล้วก็ไปร้านมอไซค์กัน เจอกันที่ร้านเลย เชี่ยตัวแรงสุดอยู่นี่ โอ้โห คันนี้นะฮะ จัดว่าแต่งเต็มมากเลยครับผม แต่งร่วมล้านนะฮะคันนี้ <laughs> อ๋อไม่ใช่นะโทษที <laughs> เนียบๆเลย ตอนนี้บอยมาแล้วนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน เจ ซี Superbike นะครับ แล้วเรากำลังจะไปร้านอื่นต่อ พอดีเรามาหาของไฟท้ายของบอยนะฮะ ซึ่งไม่มีของเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปหาของกันนะครับ ก็โทรถามประมาณ สามสี่ ร้านแล้ว ตอนนี้กำลังหาของอยู่ ส่วนของผมก็จะมาใส่น็อตนิดหน่อย เดี๋ยวไว้จะถ่ายให้ดูว่าทำอะไรบ้าง <sighs> ร้อนจัด ผู้นำทัพเรา <laughs> พี่มาแล้วปึ้งปึ้งโอเคครับผมกำลัง recheck ของกันละ เดี๋ยวรอของมาเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเอาของไปน่าจะไปใส่ที่อีกร้านหนึ่ง น่าจะไปร้านพี่โอ Power Speed นะครับ <sighs> มันโคตรร้อนเลย แต่ว่าผมขี่สนุกมากเลยนะ โคตรเพลินเลย ตอนที่เปิดคันเร่งมาแบบเหมือนไม่ได้แบบจับรถนานอะอยู่บนถนนนี้แบบเปิดคันเร่งแบบ เสียดายฮะ ไม่ได้มีภาพบรรยากาศเก็บไว้ <sighs> ดูหน้าผมดิเหงื่อท่วม คิดว่าผมร้อนปะโอเค ขอตัวไปนั่งพักก่อน ไม่ไหวละ ร้อน สามหนุ่ม สามมุม สองหลาม หลามดำกับหลามไตร บวกกับโลมาไตรนั่นนอโอเคครับ สรุปตอนนี้นะ ตอนแรกเราอาจจะไป Power Speed ไม่ไปแล้วนะครับ ผมจบที่ร้านโปรโบได้ คือวันนี้ผมมาใส่น็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูว่าตรงไหนบ้าง แล้วเผอิญว่าพี่เขามีเรียกว่าเป็นตรงเกียร์โยงนะครับ เป็นตัวที่ยึดท่อตรงรุ่นของตัว เอช พี ของมัน ตัวขาเกียร์โยงของผม ก็เดี๋ยวให้พี่เขาใส่ให้มันเป็นของตรงรุ่นเลย จะได้จบๆสวยๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียด วันนี้ผมจะมาใส่น็อตตรงนี้ก่อนเลยข้างหน้ารถ คือที่ผมต้องมาใส่เพราะว่าตอนที่ผมใส่หน้ากากคาร์บอนเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับ ผมเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นภาพไปดู เสร็จปุ๊บมันจะเป็นตัวเนี้ยน็อตมันจะใช้แค่สองตัวนี้ครับ คือมันจะไม่มีตัวนี้มา แต่ด้วยความที่เราเปลี่ยน fairing ใหม่ข้างหน้าใช่ไหมครับ ตัวหน้ากากมันจะต้องมีน็อตเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วตอนนี้เราไม่มีมันเลยโบไม่สวยครับ มันไม่สวย ก็เลยต้องมาใส่เพิ่มตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมมาไล่เก็บส่วนนี้นะครับ ทุกคนเห็นตรงเขาที่ยึดท่อใช่ไหมครับ ก็คือเดี๋ยวพี่เขาจะเอาเป็นของตรงรุ่นของตัว เอช พี มาให้เลยนะครับ ก็คือตรงรุ่นพอติดใส่มาปุ๊บ เดี๋ยวมารอดูตอนสำเร็จรูปว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ไล่น็อตเพิ่มอีกประมาณ หนึ่ง สองอ่าประมาณ สี่ ตัว เพิ่มอีกประมาณ สี่ ตัว สองฝั่งน็อตน่าจะประมาณ เจ็ดแปด ตัวครับประมาณนี้ทั้งหมดวันนี้ผมมาตั้งใจใส่แค่นี้เพราะว่าต้องใช้คำว่าไงดี ไม่ได้ตั้งใจมาแต่งอย่างอื่น แล้วก็เหลือตัวนี้ที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะก็คือการล้มกลางมันมีรอยไงผมก็ไม่ค่อยสบายใจแต่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีเดียวหลักๆวันนี้ก็มาเก็บส่วนนี้ให้หมดก่อนเพราะว่าตัวการล้มกลางเนี่ยคือมันเปลี่ยนข้างเดียวไม่ได้มันต้องเปลี่ยนคู่หนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็รายละเอียดของผมรถผมวันนี้ ส่วนตอนนี้ไอ้บอยไปอีกร้านหนึ่งนะครับเพื่อไปเปลี่ยนไฟท้าย พอบอยเปลี่ยนไฟท้ายเสร็จปุ๊บพวกผมน่าจะมีแวะไปซื้ออะไรกินกันสักหน่อยแล้วก็แยกย้ายกันกลับนะครับตอนนี้บอยแยกแยกไปทำอีกร้านหนึ่งผมก็ทำอยู่ร้านนี้พอเราเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวจะไปที่รามคำแหงหรือรังสิตผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่อาจจะพาไป ก็คือเดี๋ยวจะไปซื้อตัวติด จี พี เอส ไว้กับที่มอเตอร์ไซค์ผมคือผมอ่ะชอบขับรถแล้วหลงทางเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้ทางในกรุงเทพผมอยู่อ่านอกตัวเมืองไงทีนี้พอมันไม่ค่อยได้เข้าตัวเมืองบ่อยเราก็ไม่ค่อยรู้ทางต้องใช้ จี พี เอส ตลอดซึ่งเวลาเราใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือถ้าเราฟังเซน่าเนี่ยใช้เซน่าแล้วเปิด จี พี เอส ใช่ไหมครับมันมันพูดไม่ค่อยมั่นใจอ่ะแบบคือผมไม่ชัวร์กับทางบางทีมันเปลี่ยนเส้นทางเองอะไรเงี้ยเราหลงทางบ่อยก็เลยอยากจะดู จี พี เอส เพื่อความมั่นใจนะฮะน่าจะมาแปะน่าจะแปะตรงนี้ ส่วนนี้ หรือไม่ก็แถวนี้เดี๋ยวต้องไปดูครับว่าจะแปะอยู่ตรงไหนนะครับโอเคคร่าวๆรถผมวันนี้ก็ประมาณนี้แหละจริงๆรถผมถ้าถามเพื่อนๆเพื่อนๆถามผมว่ารถคันนี้ผมแต่งจบยังผมคิดว่าผมจบแล้วเหลือชิ้นสุดท้ายนะครับที่ผมคิดว่าจะปิดโปรเจกต์นี้ถ้าผมมีเงินเหลือพอก็คงจะเก็บตังค์ <laughs> เก็บตังค์ทั้งชีวิตเพื่อเปลี่ยนมันน่าจะเปลี่ยนเป็น จี บี โฟร์ อาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้ปั๊มล่างก็คือจบเลยโอเคอัปเดตก็ประมาณนี้นี่ผมมาทำอยู่ที่ Pro Bolt นะฮะสาขาเกษตรนวมินทร์นี่ก็จะเป็น
กุญแจกุญแจ
อ๋อเอากุญแจโอเคครับขอบคุณครับพี่อันนี้ก็เป็นพี่ที่ใส่น็อตให้ผมนะครับซึ่งพี่เจ้าของร้าน
พี่โอไม่อยู่
ใช่วันนี้จริงๆตอนแรกเรานัดกับพี่โอมไว้แล้วพี่โอมไม่อยู่
ไม่นัดไอสัตว์
เออต้องใช้ต้องใช้คำว่าพี่อาร์ตคุยไว้ดีกว่าเออเดี๋ยวผมรอรถเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับจำภาพเมื่อกี้ไว้ว่าตอนตรงช่วงท่อมันเป็นยังไงแล้วหลังจากเปลี่ยนเสร็จมันจะสวยขึ้นไหมเดี๋ยวไปดูกันผมมองว่าเราเป็นผู้ชายเนาะอ่ะอย่างแฟนเราก็ซื้อเครื่องสำอางใช่ไหมน้องเอมเนี่ยน้องเอมเครื่องสำอางลิปสติกสีชมพูอ้าวพี่กินทำไมพี่กินก็แต่งมอเตอร์ไซค์ไงคะ
<laughs> คุยไว้
เอ้ยมันก็มีมุมที่ความชอบที่แตกต่างกันออกไปนะคิดเหมือนกันปะเออผู้ชายก็คู่กับรถอ่าหรือไม่ก็คู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนาฬิกา blah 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 accessory แต่ผมชอบรถไงนะแต่ผมรักแฟนนะเออนั่นคือความชอบ เอาตัวรอดแล้วกูโอเคเดี๋ยวไปรอดูตอนรถผมเสร็จสับทุกอย่างเดี๋ยวถ่ายให้ดู เดี๋ยวแวะเซเว่นซื้อน้ำก่อนนะฮะเพื่อนๆเออแล้วพี่อาร์ก็กำลังกินหิวข้าวด้วยยังไม่กินข้าวกันมาไปหาซื้อน้ำก่อน
Walk with รีวิวเซเว่นฮะ
เออ walk ในเซเว่น
เข้ามาเจอ shelf แรกนะครับผมเป็นยานะฮะ
อ่านะครับผมโอเคครับ
ยานี้เป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับผมเผื่อใครที่แบบว่า
อ่าโอเคครับผมนี่เขาจ่ายไหมเนะ
<laughs> ไม่ได้จ่าย
อุ้ยจะพังเข้าของเขาแล้วพี่ซื้อน้ำพอ โอเคกินแบรนด์ว่ะคนอย่างผมมันต้องกินน้ำที่มีประโยชน์พี่ขอดูสิน้ำที่มีประโยชน์
ของมึงอีกแล้ว น้ำที่ประโยชน์ของมึง
น้ำที่มีประโยชน์
น้ำที่ประโยชน์
<laughs> น้ำที่มีประโยชน์ไม่ได้จ่ายด้วยอุ้ยไม่เอาดีกว่า มีประโยชน์เกินไปเลือกก่อน
กระเพาะทะลุแล้วมึงไอ้สัตว์
เฮ้ยมันต้องกินไหมพี่ขาดน้ำตาลวะเอาน้ำแดงแล้วกัน
เออ
ต้องเติมความหวานให้กับชีวิตหน่อยเขาไม่ได้จ่ายเนี่ย มา
ไม่ใส่ถุงนะ สดนะ
อืม
ใส่ถุงปะปกติใส่ปะ
ไม่ใส่หมายถึงเวลาซื้อของไม่ใส่ถุงกับแก๊ปพี่พี่อาร์ทำตัวเร็วซามากเลยพี่ขนาดอยู่ในเซเว่น
ไม่ใส่ถุง เวลาเขาถามว่าเอาถุง
เร็วเร็วซามากพี่อาร์ตไอ้เหี้ย นี่ผมพูดตรงๆนะ อย่าว่างานนี้นะพี่อาร์ต
ทำไม
หน้าเขาไม่เล่นด้วยกับพี่เลยนะ
ไม่ใช่เขาเล่นอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยใส่ถุงไหมครับ ไม่ใส่
กูบอกไม่เอาถุงง่ายสัตว์กินข้าวก่อน
เหี้ยจัดจัดเลยเหี้ยจัดจัดเลยพี่อาร์ตกูไอ้สัตว์เอ้ยอ๋อพี่ลืมไปไปกินนั่นไหนโทษเหรอโอเคเดี๋ยวขอตัวพาพี่อาร์ตไปกินข้าวก่อนนะฮะไอ้เหี้ยเมื่อกี้พนักงานเซเว่นไอ้สัตว์เอาแล้วพี่อาร์ตกูจะไม่ใส่ถุงแล้วเจอกันครับผม
ไหนอ่ะ กูบอกกูไม่ใส่ถุง
แล้วปกติใส่ถุงไหมพี่
ไม่ใส่
เฮ้ยคือหมายถึง
<laughs> ไปซื้อของนี่แหละ
อ๋อรักโลกรักโลกโอเคครับขอตัวก่อนนะครับโอ้โหเฮียผมกินจนจะหมดแล้วครับเพื่อนๆเพิ่งมาถ่ายนี่ผมมากินอยู่ข้างหน้าร้านโปโบเซเว่นที่ผมเข้าก็อยู่ตรงนั้น
ไม่เออ
นั่งกินข้าวอยู่กับพี่อาร์ตนะฮะเมนูเขาค่อนข้างเยอะมากเลยนะน่ากินเฉลิมราชโภชนาถามว่ารสชาติเป็นไงพอกินได้อะก็ไม่ไม่ได้แย่เลย
เมนูหลากหลายดี
เออเมนูเขาหลากหลายดีมีให้กินเยอะถ้ากินกะเอาอิ่มอะได้อยู่ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวละนะครับผมแล้วระหว่างรอรถนี่น่าจะอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงน่าจะเสร็จละแล้วก็เดี๋ยวผมกับพี่อาร์ตน่าจะไปต่อที่รามคำแหงไปซื้อ จี พี เอส กัน โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านเซน่าไทยแลนด์แล้วแล้วก็กำลังจะกลับแล้วไปที่โปโบต่อนะครับเพราะว่าผมสั่งของไว้นะครับที่ผมมาซื้อนี่นะฮะมันเป็นที่ติด จี พี เอส ของกับรถผมซึ่งแบบผมเป็นคนที่หลงทางบ่อยเว้ยก็เลยมาแถวนี้ที่ไหนที่ไหนพี่อาร์ต
เซน่าไทยแลนด์ครับที่รามยี่สิบสี่ทับสาม
โอเคตามนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวขอตัวละฝนกำลังจะมาเดี๋ยวผมต้องรีบกลับไปที่โปโบและแยกย้ายกลับบ้านดูฝนตอนนี้อ่ะให้ดูคือตอนนี้ฟ้ามันเริ่มมาแล้วนะฮะเมฆมันเริ่มมาแล้วต้องรีบแล้วต้องทำเวลาโอเคเดินทางแล้วครับผมเจอกันครับ โอเคครับหนึ่งวันมาราธอนของเรานะฮะตอนนี้ผมกลับมาถึงร้านโปโบอีกแล้วคือเหมือน feel แบบประมาณว่าเมื่อเช้าผมมาจากพันท้ายมาจากพันท้ายเสร็จปุ๊บไปหาพี่อาร์ตที่วิภาวดีรังสิต
พันท้ายโฟนะ
พันท้ายนรสิงห์ พี่คนละพันท้ายแล้วผมก็ไปวิภาวดีรังสิตเสร็จปุ๊บไปเลียบด่วนไปหาบ้านบอยพอไปบ้านบอยเสร็จปุ๊บก็มาเกษตรนวมินทร์โปโบพอมาเกษตรนวมินทร์เสร็จปุ๊บไป
รามคำแหง
รามคำแหงแล้วก็กลับมาที่เกษตรนวมินทร์แล้วก็ปิด job ด้วยการกลับพันท้ายนรสิงห์ไอ้เหี้ยหมด energy ดูหน้าผมเด็กกับพี่อาร์ตเด็ต้องขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลย
<laughs>
โคตรเสียเวลาให้ผมเลยวันนี้เรื่องผมมันโคตรเยอะเลยนะ ผมไปซื้อหลายอย่างเลย
วันว่างวันว่าง
เออ
คุณนี้มาแกก็ได้
คนนี้ไม่นะ เรากลับไปที่เซเว่นเดิมไปแล้วฮะเราต้องซื้อน้ำพลังงานหมดต้องการน้ำตาลด่วนๆเดี๋ยวอัปเดตว่าผมไปซื้ออะไรมาบ้างเดี๋ยวผมขอตัวซื้อน้ำไปนึงฮะไม่ไหวละ
โอ้ว่ะ
กินแล้วสดชื่น โอเคครับ โหคือแม่งแบบโปรแกรมวันนี้เหนื่อยมากคือเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังนะฮะระหว่างตอนช่วงที่ผมอยู่ข้างในเนี่ยผมให้พี่เขาทำเพิ่มนะครับที่ผมไปรามคำแหงเนี่ยผมไปซื้อที่จับ จี พี เอส ใช่ไหมครับที่เพื่อนๆเห็นแล้วแล้วก็ผมสั่งของเพิ่มสองชิ้นนะครับจะเป็นตัวกันล้มกลางซึ่งพี่เขามีของเลยแล้วก็เป็นตัวที่อ่าเรียกว่าอะไรที่แปะๆพี่อาร์ต
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เรียกอะไร
อ๋อสตอมกิฟ
ตอมกิฟนะฮะกันลื่นแปะอยู่ที่ข้างๆถังคือจริงๆอ่ะจุดประสงค์ของผมอ่ะไม่ได้เอามาเพื่อกันลื่นนะครับแต่จุดประสงค์คือเอามากันความร้อน
กันลื่นกันลื่น
เอส พันเนี่ยมันเป็นรถที่ร้อนมากตรงถังน้ำมันไม่ไหวครับก็เลยแบบเอออย่างน้อยมันก็ช่วยสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี นั่นแหละโอเคฮะเดี๋ยวผมก็รอรถเสร็จแล้วก็เดี๋ยว insert ภาพตอนช่วงที่เสร็จแล้วให้ดูนะครับแล้วก็คงจะกลับบ้านเลยนะครับเดี๋ยวก่อนกลับบ้านผมคิดว่าผมจะแวะร้านกาแฟซื้อกาแฟกินอีกสักแก้วหนึ่งถ้าถามว่าทำไมงั้นผมกลับไป stream ไม่ไหวเลยฮะผมต้องกินกาแฟอีกแก้วหนึ่งโอเคครับเออโคตรเหนื่อยแต่ก็เป็นหนึ่งวันที่จบครับจบจริงๆคือสิ่งที่ผมข้องใจวันนี้ผมได้ทำครบทุกอย่างเลยนะฮะผม วิ่งก่อน กูเกือบโดนมอเตอร์ไซค์สอยแล้วคือเราเอ่อผมได้จบการล้มนะฮะที่มันเป็นรอยอยู่แล้วก็ได้จบตัวที่อยู่ตรงข้างๆถังผมอยากใส่มานานแล้วแล้วก็ใส่น็อตให้มันจบๆไปนะครับแล้วก็ตรงเกียร์โยงที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามโอเคเดี๋ยวผมก็จะ insert ภาพให้ดูตอนที่รถเสร็จนะครับเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราก็ติดเสร็จแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูก่อนสิ่งแรกที่ผมให้เปลี่ยนมาตอนแรกก็คือน็อตตัวนี้ นะครับที่ช่องรูมันโบจำได้ไหมก็คือเราก็ใส่น็อตเพิ่มเข้าไปไม่โบแล้วนะฮะกลับมารอแล้ว <laughs> แล้วก็นี่นะครับไฮไลท์เลยมันทำให้เราสบายใจนะฮะก็คือการล้มถามว่ามันควรเปลี่ยนไหมผมมองว่ามันก็ใช้งานต่อได้แต่สำหรับผมผมเปลี่ยนดีกว่าผมสบายใจนะครับแล้วก็อันนี้เลยต้องเรียกว่า present นะครับตัวนี้ตรงฝั่งเกียร์โยงเราก็คือทางพี่เขาเนี่ยมีของก็คือเป็นตัวตรงรุ่นของมันเลยของตัว เอช พี นะครับก็คือจะเป็นตัวเหล็กนี้ตะแกรงนี้ต่อกับตัวนี้นะครับเสียบเข้ามาแล้วก็มีหัวนี้ต่อเป็นตัวยึดท่อนะฮะเป๊ะมากนะครับก็คือสวยแล้วเนี้ยบเนี้ยบแล้วก็ตัวก็ใส่น็อตเรียบร้อยแล้วน็อตที่ผมใส่เพิ่มวันนี้ก็จะมีสองตัวนี้แล้วก็สองตัวข้างหน้าแล้วก็ตัวนี้อีกสองตัวเป็นตัวฐานข้างในแล้วก็ตัวน็อตทั้งหมดหกตัวนะครับแค่นี้แหละนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือสิ่งสุดท้ายที่ผมเรียกได้ว่าโอเคหลายๆคนอาจจะพี่กินติดทำไมไม่สวยเลยบาบาบาคือผมขี่ต้องพูด <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ว่าขี่รถมาคันนี้อยู่กับมันมาปีกว่าๆไม่เคยชินกับความร้อนมันเลยก็เลยต้องเอาตัวนี้มาแปะนะครับเพื่อกันความร้อนแล้วมันช่วยระดับหนึ่งเลยผมจับดูแล้วคือมันเบาลงเยอะเนี่ยพอเรามานั่งมองภาพรวมจริงมันก็ไม่ได้แย่นะอ่ะลองดู <laughs> นี่นะฮะคือมันก็ดู match กันอะไม่ได้แย่เลยสวยสวยสำหรับผมคือผมโอเค happy กับตรงนี้ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรดูจากมุมหน้ามันก็โอเค คาร์บอน อันนี้ เรียบร้อยโอเคครับผมตอนนี้เราก็เสร็จแล้วต้องขอบคุณพี่ที่ร้านนี้มากๆที่เป็นคนตามเรื่องให้เราแล้วก็เรียกว่าจัดของแต่งให้เราแบบรวดเร็วทันใจนะผมมาปุ๊บจบที่นี่ทุกอย่างนะครับที่โปโบ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวกลับบ้านที่พันท้ายแล้วเดี๋ยวผมน่าจะไปปิดคลิปที่ร้านกาแฟนะครับผมคงต้องไปกินกาแฟก่อนเปิด stream วันนี้ยังไงก็อยากจะบอกว่าทุกคนคงจะเหนื่อยไปพร้อมๆกับผมแหละผมรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยมากแล้ววันนี้ออกมาตั้งแต่ประมาณเที่ยงออกมาตั้งแต่ประมาณเที่ยงนะครับจนถึงตอนนี้เพิ่งจะได้พักนะฮะโคตรเหนื่อยเลยนะครับ
เดี๋ยวเจอรถติดขากลับอีก
โคตรเหนื่อยเลยเออนะคะกลับมาเจอรถติดอีกก็เสียดายนะผมไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศเพราะผมยังไม่ได้ติดกล้องที่หมวกนะฮะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะทำกล้องมาแล้วนะครับก็คือจะหาที่ยึดหมวกมาแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปมอเตอร์ไซค์ละยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับโอเคขอตัวไปขับรถก่อน <sighs> Mission complete ครับวันนี้เสร็จสักทีนึง นี่ฮะหนึ่งคนที่เราขาดไม่ได้ในวันนี้
นึกว่าผิดแล้ว
ต้องต้องไม่ต้องพูดอย่างนี้เลยทุกคนเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในรถคันนี้ผมอยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นมาเลยถ้าไม่มีพี่คนนี้ก็ถ้าแม่อยากจะโทษใครมันไม่ใช่สิ่งที่น่าภูมิใจนะฮะก็โทษพี่อาร์ตเลยนะครับที่พาผมเข้าวงการนี้แล้วผมก็เสียเงิน
ทำแม่โทษด้วยนะ
<laughs> นะต้องขอบคุณพี่อาร์ตมากๆคือต้องบอกว่าทุกการแต่งของทุกชิ้นในนี้นะครับ
เหลือความล่างนะฮะ
ทั้งคันเลยคือมีพี่อาร์ตตลอดไปด้วยเป็นเพื่อนทุกที่นะครับ
เออเพื่อน
ไปไหนไปกันนะฮะแล้วก็เสียเงินด้วยกันอ๋อไม่กูเสียคนเดียวอันนี้
รูปร่างน้อยเท่ามึงไงสัตว์
<laughs>
เจ็ดแม่
โอเคก็ขอบคุณพี่อาร์ตมากครับวันนี้ครับโอ้ โคตรเหนื่อย เดี๋ยวเรา ปิดคลิปกันแบบนี้แหละ คือแม่งตอนขากลับครับเพื่อนๆ เอ่อรถติดมากติดแบบเราขี่มอไซค์อะมอไซค์ยังแซงไม่ได้รถติดแบบติดหนักมากถ้าทุกคนดูหน้าผมก็จะรู้ว่าแบบสภาพตอนนี้เนาะนี่นะครับการขี่มอเตอร์ไซค์มันผมอยากจะเก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางที่กำลังขี่มาให้เพื่อนๆดูนะจะได้เข้าใจถึงความรู้สึกหรืออารมณ์ของผมแต่ผมอยากให้ทุกคนดูไว้ว่าเนี่ยเป็นมันเป็นหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างแลกกับความเหนื่อยแต่มันเป็นความสุขของชีวิตของตัวเราผม happy ทุกครั้งที่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์โอเคไม่มีใครชอบหรอกรถติดไม่มีใครชอบความร้อนหรอกถูกไหมแน่นอนผมก็ไม่ได้ชอบแต่ผมมีความสุขที่ได้แบบอยู่กับความไวไวในที่นี้คือแบบไม่ได้ไวเกินเหตุคือแบบผมชอบแบบขี่มอเตอร์ไซค์ตากลมอะไรเงี้ยถ้าเทียบกับ feeling เวลาขับรถยนต์เวลาผมขี่มอเตอร์ไซค์ก็จะตื่นตัวกว่าเพราะว่าสนุกกับมันนะครับมอเตอร์ไซค์มันเปรียบเสมือนหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างในชีวิตที่ผมทำแล้วผมมีความสุขแล้วก็อยู่กับมันแล้วมันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของผมอะเวลาผมเครียดผมอยากจะระบายอะไรอย่างเงี้ยผมก็เพียงแค่สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปแค่ได้ตากลมสักห้านาทีสิบนาทีหรือสักพักหนึ่งมันก็ดีขึ้นอะไรแบบนี้ผมอยากให้แฟนผมมาด้วยทริปนี้แต่ว่าแบบผมว่าเขาไม่มาดีละเพราะว่ารถติดร้อนทรมานครับเป็นแฟนเราในมุมมองผมผมก็อยากให้น้องเอ็มไปทริปที่แบบต่างจังหวัดขี่ยาวๆรถไม่ติดไม่ต้องมานั่งทรมานรถติดเหมือนผมแต่วันนี้ผมก็มีความจำเป็นถือว่า mission complete ครับวันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยู่ร้านเดียวแล้วจบร้านเดียวได้เลยคือผมไปร้านโปรโบใช่ไหมครับตอนแรกผมอาจจะต้องแวะไป Power Speed ต้องไปร้านนู้นไปร้านนี้สรุปจบที่ร้านเดียวทุกอย่างแล้วก็ระหว่างทางอันนี้ขอรีวิวนะครับสำหรับใครที่ขี่ S พัน อาร์ แล้วพบประสบปัญหาเหมือนผมคือร้อนมากเรื่องขานะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณเปลี่ยนตัวเนี้ยไอตัวที่สีดำๆเหมือนผมอะโคตรดีครับดีมากและเป็นประโยชน์มากๆสำหรับ S พัน อาร์ ไม่ร้อนเลยคือมันอยู่ในจุดที่แบบเหมือนแค่ไอไออุ่นธรรมดาซึ่งผมขี่ S พัน มาเป็นปีกว่าผมยังไม่ชินเลยแต่ตั้งแต่ผมเปลี่ยนอันนี้มาผมยกนิ้วให้เลยผมให้เต็มสิบเลยนะครับเรื่องคุณภาพและประโยชน์ของมันมันหนึบด้วยนะครับเบ็ดเสร็จให้ทุกอย่างเลยนะครับบอกราคาได้ ทุกอย่างเสร็จสับอ่ารวมทั้งวันนี้ผมมีเจ้าตัวของแกมแกมเปล่าวะแกมหรือแกมที่มันเป็นอ่าตัวล็อกโทรศัพท์มือถือที่เอาไว้แปะกับรถเราไอตัวนั้นด้วยถือว่าวันนี้ Mission Complete สิ่งที่ผมอยากจะทำก็ถือว่าครบแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นข้อตำหนิและผมอยากจะแก้ไขอยู่แล้วการขี่มอเตอร์ไซค์มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นอันตรายครับเวลาขับขี่ก็ต้องมีสติตลอดเวลาแต่มันก็เป็นหนึ่งความสุขของผมเนาะแต่เราก็อย่าอยู่ในความประมาทครับต่อให้เราไม่ไม่ประมาทอะเราก็ยังเสี่ยงอยู่ดีนะเพราะว่าคนอื่นเขาก็ประมาทได้อย่างเช่นวันนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาอ่ะมันก็เกิดเหตุการณ์แบบรถตัดหน้าบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเราต้องมีสติตลอดเวลานะครับแล้วก็ไม่ประมาทแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าสำหรับใครที่รักมอเตอร์ไซค์ผมถ้าถามผมนะสำหรับชาว biker ทุกๆคนเลยนะครับก็ ผมมองว่าถ้าคุณกำลังเริ่มต้นที่คิดจะซื้อบิ๊กไบค์เนี่ยผมมองว่าคุณควรจะแบบมีอะไรที่เป็นของตัวเองก่อนอะไรที่เป็นหลักเป็นแหล่งเราซื้อมาแล้วเพื่อทำทุนกับมันเหมือนซื้อมันมาแล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้สร้างทุนให้เราได้เช่นสมมติว่าคุณทำงานเป็นเกี่ยวกับพวกแบบส่งของคอยขายของออนไลน์แน่นอนครับคุณควรจะซื้อรถยนต์หรือรถกระบะเพื่อขนของถูกไหมครับมันเกิดประโยชน์สิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยมันก็วันหนึ่งมันก็สร้างรายได้สร้างให้ทุนคุณคืนมาแล้วก็สร้างกำไรให้กับชีวิตคุณวันหนึ่งคุณค่อยมาซื้อมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะในมุมมองของผมอย่างที่บอกไปครับว่าแบบเราจะซื้ออะไรในเป็นสิ่งแรกให้กับชีวิตอย่าเพิ่งซื้อสิ่งที่มันเป็นรางวัลชีวิตให้กับตัวเองรางวัลชีวิตให้เมื่อไหร่ก็ได้เมื่อวันที่พร้อมสิ่งที่เราควรจะให้กับตัวเองในมากที่สุดในในขั้นตอนแรกๆเลยคืออนาคตครับอะไรที่มันสร้างกำไรให้เราสร้างทุนให้เราอะไรที่ซื้อมาแล้วมันเกิดประโยชน์กับเราใช้งานได้จริงอะไรแบบนั้นแต่สำหรับบางคนที่ซื้อมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บเออแม่งมีประโยชน์อยู่แล้วเป็นคนที่เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ผมขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยที่แบบไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้เดี๋ยวบอกนะครับว่าเรื่อง vlog มอเตอร์ไซค์เนี่ยผมกำลังติดกล้อง GoPro นะครับเรื่องตัวจมูกตอนนี้ผมขาดอย่างเดียวคือฐานฐานติดตัวจมูกคือถ้าได้ฐานเนี่ยคือจบเลยทุกอย่างนะครับก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรแล้วถ่ายคลิปได้เลยอะไรประมาณนั้นโอ้ยสำหรับวันนี้ผมก็เหนื่อยมากเหนื่อยจริงเหนื่อยมากมากเลยแล้วก็แบบสนุกครับนี่เดี๋ยวผม stream ต่อตอนแรกที่บอกว่าจะมากินกาแฟก็ไม่ได้กินเพราะว่าแบบมันรถติดมากผมอยากรีบกลับบ้านเออประมาณนั้น ก็เป็นหนึ่งวันครับที่ดีถือว่าจบในวันเดียวนะครับไม่ต้องออกมาเสียเวลาเพิ่มเติมอีกยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปคลิปนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่อาร์คีรอสมากๆเลยแล้วก็เออคนนี้ขาดไม่ได้เลยพี่อาร์คีรอสเขาเป็นคนบุกเบิกผมเลยนะคือเขาว่าบุกเบิกของผมเนี่ยตั้งแต่ผมขี่ไม่ค่อยเก่งแรกๆทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เก่งมากนะครับพอขี่ได้แต่ก็ได้ทักษะจากพวกกลุ่มพี่อาร์ตหลายคนในกลุ่มพี่แว่นพาแว้นที่คอยสอนผมจะมีพี่อาร์ตคอยประกบผมตลอดดูแลผมตลอดนะครับต้องขอบคุณพี่อาร์ตมากเลยว่าผมไปแต่งมอเตอร์ไซค์ไปทำอะไรก็แล้วแต่พี่อาร์ตจะคอยแบบกันไม่ให้คนโกงผมหรือว่าแบบไม่ให้ผมถูกเอาเปรียบอะไรเงี้ยแล้วก็คอยมาเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยให้ผมไม่เหงาตลอดเลยนะครับต้องขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวรอผมหน่อยนะครับเร็วๆนี้มาแน่นอนนะส่วนเรื่องอ่ะอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับใครที่กำลังรอดูรีวิวรถ S พัน อาร์ แบบเต็มสิเต็มแบบเต็มสูบเลยเนี่ยรีวิวทุกชิ้นจริงๆนะครับรอก่อนผมอยากทำคลิปมอเตอร์ไซค์ออกมาก่อนแล้วค่อยทำคลิปรีวิวนะครับยังไม่อยากทำคลิปรีวิวออกมาเลยนะครับแล้วก็กำลังจะซื้อกล้องใหม่ด้วยกล้อง vlog ผมอยากจะเอากล้องพวกนั้นมาใช้ในการอ่าเหมือนถ่ายถ่ายเป็นแบบฉาก insert หรือว่าเอามาใช้ในการรีวิวอะไรจะดีกว่าที่ใช้กล้อง GoPro กล้อง GoPro มันเป็นเหมือนเดินลุยแล้วก็จับเดินถือง่ายๆอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้คงจะปิดกันเพียงเท่านี้แหละยังไงก็ฝากถึงกลุ่มขับขี่มอเตอร์ไซค์ทุกคนด้วยนะครับที่กำลังหัดขับขี่ไม่ว่าจะห้าวหรือไม่ห้าวหรือจะยังไงก็แล้วแต่นะครับอยากจะบอกว่าขณะจิตขอให้มีสตินะครับอย่าประมาทกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าถนนเนี่ยใช้ร่วมกันทุกคนนะครับก็ล้วนเรียกว่ามีน้ำใจซึ่งกันและกันอย่าเห็นแก่ตัวนะครับแล้วก็ เรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่กำลังคิดจะซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมอยากจะบอกว่าอย่างที่พูดไปครับว่าอย่าให้ซื้อสิ่งที่มันจำเป็นกับชีวิตเราก่อนอย่าเพิ่งซื้อความเสี่ยงให้กับตัวเองเลยนะครับเพราะว่าพ่อพ่อพ่อแม่หรือว่าครอบครัวเราทุกๆคนเนี่ยไม่มีใครสนับสนุนหรอกนะครับอ่ะหมดแล้วละพูดมากแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชม vlog ของผมนะฮะเทปนี้เป็นเทปแรกนะครับเทปแรกจริงๆที่เรียกได้ว่าผมดำเนินรายการคนเดียวเลยนะครับเทป vlog ของลอนดอนผมไม่ยังไม่ค่อยอยากนะมันเหมือนฝึกอยู่นะครับอันนี้ก็นับว่าเป็นเทปแรกเลยนะครับโอเคเนาะยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรสำหรับ vlog รอติดตามผลงานกันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย